และก่อนที่เราจะไปเริ่มรับชมตัวละครตัวใหม่ล่าสุดในวันพรุ่งนี้ราชาทะเลลึกระดับ ยู อาร์ ในวันนี้ผมขอมาอัปเดตเกี่ยวกับตัวละครตัวใหม่ในปีหน้ากันสักเล็กน้อยนะครับเพราะอย่างที่เราทราบกันดีว่าตัวละครในปีหน้าตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมตัวเปิดหัวมาเลยเนี่ยจะเป็นเจ้าตัวฟุบุกิระดับ ยู อาร์ ที่ทางทีมงานของเกมเขาได้เปิดเผยรูปร่างมาแล้วนะครับว่ามันจะเป็นในแบบไหนและซึ่งในวันนี้ก็มีรูปร่างของนางออกมาให้เรารับชมแบบใหม่กันอีกด้วยทำเอาผมและเพื่อนๆหลายๆคนในตาแตกกันไปนะเพราะว่าโมเดลที่เขาหลุดออกมามันไม่ใช่ในสิ่งที่เราต้องการที่เขาเปิดเผยมาก่อนหน้านี้รวมไปถึงในการอัปเดตข้อมูลใหม่ๆของปีหน้ามันยังมีด่าน dungeon ตรงนี้มาเพิ่มเติมอันใหม่ด้วยนะครับบอกเลยว่าดีมากๆเอาเป็นว่าถ้าหากเพื่อนๆทุกท่านพร้อมที่จะเข้าไปรับชมรับฟังรายละเอียดต่างๆของคลิปวิดีโอนี้ทั้งหมดก็อย่าลืมที่ช่วย
กดไลค์คลิปวิดีโอนี้ กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะ
Richman Shop บริการการเติมเงินเกมมือถือ One Punch Man The Strongest ที่ดีที่สุดคุ้มที่สุดและโนหนึ่งที่สุดในเวลานี้ไม่ว่าจะเป็นแพ็คสามสิบเจ็ดคูปองในราคาหนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทรวมไปถึงแพ็คที่ใหญ่ที่สุด หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบหก คูปองในราคา ห้าหมื่นเก้าพัน กว่าบาททาง Richman Shop ก็มีบริการให้เพื่อนๆทุกๆท่านได้เลือกสรรชำระเงินได้แบบง่ายๆอีกทั้งยังมีระบบผ่อนนานสูงสุดถึงสิบเดือนอีกด้วยและนี่ก็จะเป็นรายการเกมที่ภายในเว็บไซต์ Richman Shop เขาบริการรวมไปถึงบัตรเติมเกมก็มีเหมือนกันเอาเป็นว่าเพื่อนๆทุกท่านก็อย่าลืมเข้าไปใช้บริการกันด้วยนะสำหรับ Richman Shop บริการการเติมเงินเกมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest มือถือ อ๋อสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้กระผมเองจะมาทำการอัปเดตข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับตัวเกม One Punch Man ในเซิร์ฟเวอร์จีนไม่ว่าจะเป็นตัวละครตัวใหม่ล่าสุดที่จะทำการอัปเดตมาในวันพรุ่งนี้นะครับผมเกี่ยวกับรายละเอียด skill ต่างๆหรือว่าโมเดลต่างๆของเจ้าตัวราชาทะเลลึกระดับ ยู อาร์ ส่วนการมาของตัวละครของเขาแบบจริงๆในรูปแบบของกาชาให้เราได้เปิดเนี่ยจะมาตั้งแต่วันที่หนึ่งเดือนธันวาคมนะครับส่วนของเซิร์ฟเวอร์ไทยเนี่ยก็ต้องรอกันอีกนานหน่อยนะเพราะของไทยเรารู้สึกว่าเดือนหน้าวันที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นเจ้าตัวแฟลชประกายแสงระดับ ยู อาร์ ซึ่งตัวละครตัวนี้เพื่อนๆทุกท่านก็สมควรที่จะมีเหมือนกันนะครับถ้าหากว่ามีตัวดำดองรออยู่เยอะจัด passive อัดเต็มอัดแน่นไปให้ได้เลยและก็เห็นมีคนหลายๆคนคอมเมนต์บอกนะครับว่าไอ้เจ้าตัวละครระดับ ยู อาร์ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีร่างที่สองออกมาเนี่ยเราจะไม่สามารถอัปเกรดได้บอกเลยว่าไม่ใช่นะครับผมสำหรับร่างที่สองของเขาเนี่ยมันจะเป็นแค่การอัปเกรดเพิ่ม status ต่างๆให้กับตัวละครระดับ ยู อาร์ เท่านั้นเองอย่างเช่นเจ้าตัวเฮลไฟฟิล์มของผมนะตรงนี้ถ้าเกิดว่าผมอยากจะทะลวงไปเป็นเลเวลที่สองผมเองก็แค่จำเป็นจะต้องหาลูกแก้วของเขามาจำนวนสองเม็ดแล้วก็ใช้ชิ้นส่วนหินตรงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นปีศาจหรือฮีโร่แค่สามเม็ดเท่านั้นเราจะทำการอัปเกรดเปลี่ยนขั้นจากเลเวลที่หนึ่งไปเป็นเลเวลที่สองได้เลยส่วนในเรื่องมีร่างสองหรือไม่มีร่างสองเนี่ยมันจะบวกแค่ status นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการโจมตีเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกัน หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลือด หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความเร็ว หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ในส่วนนี้เนี่ยมันก็จะเพิ่มค่า status เล็กๆน้อยๆหากเพื่อนๆไม่มีเจ้าตัวแฟลชร่างสองหรือแฟลช SSR บวกอยู่เพื่อนๆทุกท่านก็ไม่ต้องกังวลนะครับจัดหนักจัดเต็มไปได้เลยสำหรับแฟลชประกายแสงระดับ ยู อาร์ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลตัวละครตัวใหม่กันสักเล็กน้อยนะครับผมสำหรับตัวละครตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวละครในปีหน้านะ สอง พันยี่สิบห้า จากก่อนหน้านี้ทีมงานเคยประกาศมาแล้วนะครับว่าตัวที่จะเปิดหัวเลยเนี่ยนั่นก็คือเจ้าตัวฟุบุกิตัวนี้นะไปเป็นขั้นระดับ ยู อาร์ แต่ในเรื่องโมเดลหรือว่าชุดการแต่งกายของเขาเนี่ยมันจะไม่ใช่พวกกลุ่มหมู่ดาวที่เคยมีมาก่อนหน้านี้นะจ๊ะเพราะชุดพวกกลุ่มหมู่ดาวมันจะสิ้นสุดลงในวันที่หนึ่งธันวาคมของเจ้าตัวราชาทะเลลึกจะเป็นตัวสุดท้ายที่จะมาเป็นในตรีมของกลุ่มหมู่ดาวสิบสองราศี
หมดปัญหาเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นแบตเสื่อมเปลืองค่าไฟอินเทอร์เน็ตแพงเน็ตมือถือไม่ดี ping เยอะ ซี พี ยู ร้อนแรงจนเกินไป จัดนี่ไปเลยครับ ยู จี Phone แอปบริการ cloud phone ราคาถูกและดีที่สุดในตอนนี้ ไม่ว่าเพื่อนๆจะอยู่ที่ไหนมีเน็ตหรือไม่มีเน็ตเพื่อนๆก็สามารถปล่อยบอทฟาร์มเกมได้แบบชิลๆสบายๆเพียงการเช่าวันละไม่ถึงสิบ บาท และตัวแอปของเขายังรองรับทุกระบบไม่ว่าจะเป็น พี ซี Android iOS ยู จี Phone จัดให้ไม่มีผิดหวัง ซึ่งจะทำให้การเล่นเกมของเพื่อนๆทุกๆคนนั้นลื่นไหลไม่มีสะดุดแม้จะเปิดมือถือหรือไม่เปิดมือถืออยู่นอกบ้านหรือว่าอยู่ในบ้านเรียนอยู่หรือไม่ได้เรียนอยู่ ยู จี Phone ยินดีบริการให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านลิงก์ดาวน์โหลดแอปนี้อยู่ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้อย่าลืมเข้ามาโหลดกันนะครับ
ส่วนของน้องฟุบุกิตัวนี้เนี่ยจะมาเป็นในธีมอีกแบบหนึ่งที่มีชื่อว่า Toy Fantasy หรือว่าเป็นแฟนตาซีแฟชั่นที่ผมและทีมงานเกมของเขาเคย spoil ไปก่อนหน้านี้ อารมณ์รูปแบบก็จะเป็นประมาณนี้นะครับบอกเลยว่า skin ของเขาเนี่ยอันใหม่คือสวยมากๆนะลองสังเกตที่ชุดมุมซ้ายล่างตรงนี้ครับที่เป็นโมเดลบอกเลยว่าน่ารักสุดๆส่วนในเรื่องการโจมตีก็จะมีเศษดาวเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมหรือไม่ก็อาจจะเป็นเศษหินนะครับผมที่เปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเล็กน้อยซึ่งทั้งหมดในส่วนตรงนี้เนี่ยเขาเคย spoil ไปนานมากๆแล้วแต่พอมาณวันนี้นะตอนนี้ดันมี skin ชุดของเขาหลุดออกมาใหม่ล่าสุดนะครับกลายเป็นอาเจซอจีนแบบนี้ซะงั้นครับผมอารมณ์เหมือนเป็นลูกมาเฟียคืองงไปเลยครับว่าธีม Toy Fantasy มันหายไปไหนอยู่ๆมันกลายเป็นชุดจีนแบบนี้ซะงั้นครับผมโอ้โหคือน่าเสียดายสุดๆแต่ก็ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าไอชุดอันนี้เนี่ยอาจจะมาเป็นชุด skin ขายให้เราเติมก็ได้นะครับผมมันไม่ใช่ชุดโมเดลดั้งเดิมที่ทีมงานเคยประกาศไปก่อนหน้านี้นะซึ่งเอาเข้าจริงถ้าเกิดว่าชุดนี้มันเปิดมาขายเนี่ยผมก็มองว่ามันเป็นอะไรที่ดีเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันแลดูดุดุดันดันรวมไปถึงสัดส่วนทั้งหมดเนี่ยมันสวยงามดีนะครับก็ถือว่าไม่ได้ดูแย่เลยนะครับถ้าเกิดว่ามันเป็น skin ขายแต่ถ้าเกิดว่ามันมาเป็นโมเดลตั้งต้นพื้นฐานธรรมดาเนี่ยของคำว่า Toy Fantasy เนี่ยผมว่ามันจะไม่เหมาะนะเพราะว่ามันไม่เข้ากันเลย
ส่วนเรื่องรายละเอียด skill ของเขาก็มีหลุดออกมานะครับ แต่ผมยังไม่พูดถึงดีกว่า เนื่องจากตัวละครของเขายังไม่ได้อัปเดตเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์ test beta เพราะฉะนั้นบางทีตัวละครตัวใหม่ในเดือนหน้าปีหน้าอาจจะมีอะไรปรับเปลี่ยนไปก็ได้นะ เพราะดูอย่างเคสเจ้าตัวด้วงระดับ ยู อาร์ สิครับคุณผู้ชมรายละเอียด skill ออกมาหมดแทบจะทุกอย่าง แต่ดันกลายเป็นเจ้าตัวราชาทะเลลึกระดับ ยู อาร์ ซะงั้น แล้วเจ้าตัวละครตัวนี้มีประเด็นด้วยนะครับ เพราะว่าณตอนนี้เนี่ยตัวละครตัวนี้ในเซิร์ฟเวอร์จีนคือโคตรกากที่มันเป็นร่างระดับ ยู อาร์ นะ ขนาดมันโดนปรับ skill ไปไปมาๆคือความเก่งยังหาแทบไม่ค่อยจะได้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอตัวละครของเขามันเข้ามาในเกม บางทีบางครั้ง meta อื่นๆ หรือว่าผู้เล่นอื่นๆ อาจจะพลิกแพลงการเล่นของเขาให้มันเก่งขึ้นกว่าเดิมก็เป็นไปได้นะครับ เพราะว่าณ ตอนนี้ในเรื่องของตัว damage เนี่ยเขาก็ยังคงนิยมใช้เจ้าตัวแฟลชประกายแสงระดับ ยู อาร์ เป็นหนึ่งนะครับคือตัวนี้ damage มันจัดจ้านจริงๆถึงแม้ว่าจะโดนเจ้าตัวซอมบี้แมนระดับ ยู อาร์ แก้ทางก็ตามตัวละครของเขาก็ยังโหดอยู่ดีส่วนต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของการอัปเดตระบบใหม่นะครับอย่างแรกก็จะเป็นด่าน dungeon อันใหม่นะครับผมที่เพิ่มความยากเข้ามาจากเมื่อก่อนเขาจะมีแค่สองด่านนะครับก็คือด่านปกติด่านยากส่วนอันนี้สีแดงอันใหม่นะครับผมคือด่านโคตรของโคตรยากไม่รู้ว่าความยากมันจะเป็นแบบนั้นจริงๆหรือเปล่าเดี๋ยวลองเข้าไปเล่นกันดูแต่ก่อนอื่นเลยผมขอแนะนำระบบการจัดทีมอันใหม่มาก่อนครับผมเพิ่งอัปเดตสดๆร้อนๆเมื่อกี้เลยนั่นก็คือแผงวงจรในการอัปเดตตรงนี้นั่นเองครับผมซึ่งโดยส่วนตัวผมเองก็ยังไม่ได้ไปแปลมานะว่าความสามารถมันคืออะไรบ้างแต่เอาเป็นว่าตัวละครที่อยู่ทางด้านช่องตรงกลางนะครับผมด้านหน้าด้านหลังเนี่ยรู้สึกว่าจะได้ status เพิ่มเติมซึ่งในส่วนนี้ผมมีผนึกแค่อันเดียวนะครับเพราะฉะนั้นสองตัวละครตัวนี้เจนอส ยู อาร์ กับเจ้าตัวราชาทะเลลึกระดับ SSR บวกจะมีความสามารถพิเศษแล้วเดี๋ยวมาลองเล่นดูหน่อยว่ามันจะได้พิเศษอะไรหรือเปล่านะครับอย่างแรกก็โจมตีกันไปก่อนสำหรับแฟด ยู อาร์ ครับผมปาดเข้ามาแบบเต็มๆโอ้โห มันยากตรงไหนครับเนี่ยมาลองปาดดูใหม่กันอีกสักหนึ่งรอบครับผมเผื่อมันจะยากจริงๆโอ้ดอกแรกก็หายไปแล้ว สงสัยด่านแรกๆมันยังไม่ค่อยยากนะต้องรอดูด่านหลังๆสุดๆไปเลยแล้วก็ด่านยากนะตรงนี้เนี่ยเขาจะมีดาวรูปแบบใหม่นะครับพร้อมกับไอแผ่นผนึกตรงนี้อัปเดตมาใหม่ด้วยนะซึ่งจะเป็นแผ่นรูนในการจัดทีมไม่รู้ว่าผมจะเรียกอะไรมันดีแต่เอาเป็นว่าเดี๋ยวขอไปศึกษาดูก่อนว่ามันทำงานอะไรยังไงกันบ้างเนื่องจากมันมีตู้กาชาโผล่มาด้วยสำหรับกล่องของเขาจากเท่าที่ผมดูโดยรวมเนี่ยรู้สึกว่ามันจะเป็นการเพิ่ม status ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการเพิ่ม speed การเพิ่มโจมตีเร็วการเพิ่ม ulti แบบฟรีๆก็จะมีอยู่ในส่วนนี้นะอันนี้เราต้องไปผสมกันเอาบอกเลยว่าของใหม่อัปเดตมาเนี่ยทำเอางงนิดนึงยิ่งเป็นเซิร์ฟจีนอย่างนี้ด้วยแล้วเนี่ยโอ้โหน่าจะเข้าใจยากอยู่พอสมควรนะครับเอาเป็นว่าสำหรับข้อมูลทั้งหมดภายในคลิปวิดีโอนี้ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เพราะเจ้าตัวราชาทะเลลึกระดับ ยู อาร์ จะทำการอัปเดตเข้ามาให้เราได้รับชม skill กับโมเดลต่างๆของเขานั่นเองบอกเลยว่าเดี๋ยวผมจะหนักจะเต็มให้กับเพื่อนๆทุกท่านได้รับทราบกันอย่างแน่นอนว่า skill ทั้งหมดของเขามันควรค่าแก่การเปิดหาหรือไม่สุดท้ายนี้แต่ก็ไม่ท้ายที่สุดเหมือนเดิมเลยนะครับก่อนที่เพื่อนๆทุกท่านจะทำการกดปิดคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมที่จะช่วยกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้กดแชร์ให้ทั่วถึงกด Subscribe และที่สำคัญปุ่มระฆังกระดิ่งอย่าให้พลาดเพราะเวลามีคลิปใหม่ๆมันจะแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านทราบกันแบบทั่วหน้าและสิ่งสุดท้ายนี้นะครับถ้าหากว่าคลิปวิดีโอนี้มีคำพูดคำจาหยาบคายอะไรหลุดออกไปก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยใครที่ติดตามอยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆและถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกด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 กันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะคุณผู้ชมทุกๆท่าน